ทำไข่ ไข่หลายฟองเลยเอาไข่สีอะไรบ้าง
สีที่ไข่จิ๋วเอาปะหนูปั้นไข่จิ๋ว
โอ้ยอย่าเล็กเกินนะเดี๋ยวใช้เยอะ
ไม่เอาหนูปั้นไข่จิ๋ว
อย่าเล็กเกินนะ
ได้ได้ได้ ให้เหมือนไข่นะลูก
อ่ะให้
<laughs> ดูไข่ จิ๋ว ไข่จิ๋วหนูมันเล็กเกินนะล่ะนะ
เฮ้ยกูเล็กดูดิเหมือนน้องพิมพ์ทำแค่อันนี้แล้วตรงนี้สีเดียวกับโต๊ะเลย
แต่ถ้าดูไข่น้องคือเล็กจิ๋วนะ
น้องพิมพ์มันเล็กเกินไปไม่งั้นหนูต้องทำ100
เล็กไปไหม
ฟองหนูปั่นจนเมื่อยมือนะ
แล้วหนูจะทำลายได้ไงลูกมันต้องมีลายด้วยนะลายจุดสีชมพูอ่ะ
น้องพิมพ์หนูทำลายไม่ได้นะแค่นั้นน่ะต้องทำอย่างลูกเจน่านี่ถึงจะทำลายเนี่ยดูดิ
ลายจุดสีชมพูอะลูก
ทำไมของน้องพิมพ์มันใหญ่จัง
โอเค
ไข่ใหญ่ๆหน่อยลูกแล้วลายจุด
เอาใหญ่ๆเลยโอ้โหอย่าเอาแค่นั้นไม่ได้เอาทั้งหมดไม่ได้ไม่งั้นทำฟองเดียวเลยนะเอาฟองเดียวเหรอ เอาฟองเดียวเหรอ
เออกำลังดี
ชมพูใช่ปะจะได้ตัดกัน
ลายจุดสีชมพูแล้วมีเส้นยึกๆสีขาวด้วยดีกว่านะ
ไม่มีสีขาว
อ่าสี
สีขาวหมดแล้วน้องพิมพ์ใช้หมดแล้ว
เส้นสีเขียวก็ได้มีเส้นสีเขียวยึกๆอย่างเงี้ย สวยลองดู
แต่ยึกยึกมันทำไม่ได้
สีขาวน้ำพิมพ์ปั้นซูชิไปเรียบร้อยแล้วอะ
มันทำได้แต่มันยาก
อ๋อ ขาวผสมแดงเป็นอะไรคะ
ชมพูอ่อน
น้องพิมพ์เจน่าปั้นลายจุดให้นะ
มันกลายเป็นสีไม่สวยเหรอ
ฮะ
มันกลายเป็นสีไม่สวย
ก็จุดสีชมพูแล้วหนูทำเส้นสีขาวพันรอบไข่แล้ว ดีไหม
ดี
อ่ะเป็นเส้นยาวๆบางๆเลยลูก
อยากบางๆได้
บางมากเลย น้องพี่ให้เม็ดนึง
โอ้ย
อ่ะแปะรอบๆเลยเนี่ย น้องพิมพ์หนูอย่าแปะเละๆหนูอย่าแปะเละๆหนูแปะเรียงๆกันรอบๆแปะเรียงกัน แปะให้มันตรงๆสีไม่ตรงเลยอย่ากด อย่าเพิ่งกดนะเพราะว่าไม่งั้นมันจะเละนี่ไง โอเค ห่างๆกันหน่อยแปะรอบๆเหลือก็ไม่เป็นไร เอาจุดเล็กๆหน่อยสิ เอาจุดอันเล็กๆจะได้พอจะบี้ อย่าแปะด้านล่างแปะข้างๆไม่เอา กดแบนๆ ติดมือเลย อุ้ยสีเดียวกับกระโปรงเลย
ไม่ใช่นี่มันสีม่วง
ถ้าสีเดียวกันอะไรใกล้เคียงกันเย่เอาแปะลงไปเลยแปะลงไปแล้วก็กดอย่าแรงนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำให้มันเป็น
ไม่เห็นสวยเลย <laughs> เจน่าคิดที่เองตัว
ทำ
มากกว่านั้นอีกเหรอ
อืม
รัด เอาตรงมือนี้แหละมือนี้ หนูอย่าฝนอย่างนั้นเพราะเดี๋ยวมันจะขาดโอเค เสร็จแล้วเอาพันรอบไข่เลย
อุ้ย สวยเลยบอกแล้วเส้นสีขาวพันแล้วสวยเลยเห็นไหม
อะ เหมือนใส่หมวกเลยเหมือนมันใส่หมวกเอ้ยทำเป็นหมวกเลยวะ
อืม
ใช่หนูทำเป็นหมวก
เอาใส่ วางใส่ตะกร้าเลยใส่ตะกร้าเลย สวยมาก
<laughs> ไข่ UFO ขอตั้งชื่อว่าไข่ UFO
สวยมากค่ะ
เอาอันต่อไปสีอะไร ต่อไปสีอะไร
ข่าวที่สุดค่ะ
ต่อไปสีม่วงเจน่าชอบ ม่วงจุดฟ้าไหมม่วงลายจุดนี่ของเจน่า
อุ้ยสวยอ่ะแล้วของเด็กจิ๋วอ่ะ
นี่อันนี้อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เออ